เฮ็ดเนี่ย
เฮ็ดเอาเพี้ยเสียหมดอ่ะ
อันนี้ก็คือเพิ่นส้าซีน
ใส่นี่ก่อน
ส้าซีนสดๆส้านี่ใส่ยังไงเคยสั่ง
มากิน ใส่
อันเนี้ยเจ้าของออมแลนนั่นน่ะคนครัวแลนเก่งๆนั่นน่ะ
ใส่ตะไคร้
เจ้าของคน
สิ่งเขา
ใส่ไคร้แล้วไอ้
ใส่ดีหมดเลยเนาะ
หอม ทักไฟ
โอ้อันนี้เพิ่นใส่เพียเพียก็ใส่สด
เย่ต้องปั่นนี่เลย
ๆ
นึกใจกันเฮ้
อันนี้เป็นไอ้หนุ่มเพิ่นปาดเพียแตกเพียฟื้นเพียฟื้นนี่
สู้แล้วเนี่ย
ใช่พิสูจน์แล้วคนไม่เคยทำนี่
อันนี้คือเอาเพียใส่
ต้องเอาไปต้มเนาะ
มาสอนก่อน
สิ่งเขาผักแพรวต้นหอม
แก้วต้นหอม
เลือดบ่ใส่น่ะ
เลือดที่ไหนหัวไหน
คนนี้ดูเลือด
เลือด เอาปากเนาะ
เดี๋ยวใส่ก่อนนะใส่ก่อน
เอาตามด้วยเลือด อันนี้เป็นห้องส้าอยู่ก่อน
ส้าจิ้นครับ
ส้าจิ้นส้าเลือด
ครับส้าจิ้นนะใส่เลือด
ใส่เลือด
อ๋อนี่เนาะพอแล้วเนาะนี่มันใส่ลาบเนาะเริ่มใส่ลาบนี่เนาะ
อันนี้ก็คือลาบ อันนี้คือลาบเพิ่นก็เฮ็ดละเอียดละเอียดกระซอยเครื่องในใส่ทุกอย่างจะดิบหมดเลย อย่างจะดิบอันนี้เครื่องในนี่ก็ดิบแล้วก็อันนั้นก็ลาบเนื้อผสมเลือด นี่วิธีเพิ่นจะปรุงก่อนปรุงส้าก่อนส้ากับลาบก็ปรุงคือกันเนี่ยเนาะ
คือกันนั่นเนาะ
ปรุงคือกันแต่ว่าส้านี่จะเฮ็ดเป็นตอน
สาเห็ดเป็นตอน
ส้าเฮ็ดเป็นตอนแล้วก็
ใส่หัวใส่ไข่ซอย
ใส่หัวซิ่งไข่ซอย ถ้าลาบนี่จะเอาผ้าซับๆให้มันละเอียดเนาะ อันนี้คือน้ำเพียบ่
น้ำเพีย
เดี๋ยวพอแล้ว
อย่างนี้
อ๋อส้านี่จะใส่เพียดิบบ่ น่ะ
เพียดิบ
ส้าใส่เพียดิบอ๋อลาบนี่จะใส่เพียต้ม
ใส่เพี้ย
ใส่
อันนี้ก็คือมะเขือป่น
ใส่เพี้ยครับ
น้ำเพียใส่ ซอยกันคนละไม้ละมือมื้อนี้เพิ่นว่างงานกันเพิ่นหยุดงานกันก็เลยมาสุ่มกัน
ไปที่จมเนี่ย
ใส่มะเขือป่นใส่เกลือใส่แป้งนัว
ใส่แป้งนัว
แป้งนัวนี่เนี่ยคาดอะไรอายิโนโมโตะ
ก็เดี๋ยว
พอแล้วขอโทษขอเรา
เอานี่ใส่เหล้าหน่อยหน่อยหนึ่ง
บอกเงียบเลยแต่สูตรนั่นแหละ
เสร็จแล้วนี่ให้คนงาน
เรื่องว่าสูตรไม่รู้
นี่เกลือใส่
นี่ใส่ลาบเนาะเดี๋ยวนี้ใส่ลาบ
นี่พอกำนันเพิ่นกาท่าซิมนี่ประธานใหญ่ท่าซิมซ่า
สวัสดีครับ
สวัสดีสบายดี
เมื่อนี้ค่อยก็สัมผัสกับว่านักข่าว
บอกนี่เปิดลง YouTube กัน
อ๋อลง YouTube เลยเป็นทั่วโลก
โอ้ตายห่าแล้วจะไปหยัดเลย
เออลงเตะกัน
เดี๋ยวใครเปิดดูนี่ที่บอกไว้
ลงมาเปิด
โอ้ไปหยัดเลย
เที่ยวสะใจฮอตเซียดอทคอมลองพอนะปอเนอร์
เออบอกละ
เตี๋ยโลโก้
ซิมดู
เดี๋ยวผมจะเปิดให้พอ
คือจะนอนเดียวจะปิด
เอาบวงไหม
เอาจอดมา
กินเยอะ
โลโก้กำลังใส่แว่นตาเอาเป้ใส่ตั้งหลังเนี่ย
เดี๋ยวบอกกับน้ำตะเกียงจะลำมุกแล้วก็จะมาจุ้ยอ่ะ
จากพริกจ้ะ
ซ่านี่เอาไปตั้งไฟกระทะคั่วมันเนาะ
เออ
โอ้ไม่ใช่ละนั่น
โอ้ยเนี่ย
วางระเบิด
คั่วกินไม่ได้นี่
เจ้าบุกินดิบน่ะ
บ่ครับ
เปียกจิ้มเหรอ
เดินสไปปี้
จางเจือว่า
จางเกลือยังเกลือยังไม่ได้ชิมรู้เลยจางเกลือจางเกลือ
เป็นไงเป็นไง
จางพริก
จางมะเผ็ดโอ้ยจางพริกก็มีด้วย
จางเกลือค่ะจางเกลือค่ะบอกอ่ะ
จางพี่เหมือนเทียมละ
เจียว
ซ่านจะต้องเห็ดเผ็ดเผ็ดคมคมๆนิดหนึ่ง
เดี๋ยวเจ้าไปปิดก่อนนะ
ผมหลายลำ
ปิด
โอ้มันไม่กินแล้วงั้นอ่ะใส่พริกอย่างนั้นอ่ะใครจะไปกินได้อ่ะ
เลยเสี่ยงมัน
จางได้พริก
อ๋อจ้ะ
เดี๋ยวพอเราเกมแน่
จางเยอะ
ไม่ได้ชิมเถอะ
ชิมไม่ได้อย่างนั้นกินไม่ได้เหรอเผ็ดขนาดนั้นใส่พริกอ่ะ
โอ้ตาย
นี่หน่อยแหละ
น้องสายคนนี้เพิ่นบ่กินดิบเพิ่นจิหล่อเพิ่นจิท่าไปคั่ว อันนี้เพิ่นเอาไปคั่ว
ใช่ไหมจริง
เอา
เพิ่นเป็นโรคพยาธิเบอร์ไม้เนื้อตับคนนี้นะ
กินก็ได้อ่ะ
กินบ่ได้เพิ่นจะเอาไปคั่วก่อน
รีบ
อันนี้แท้อ้วนท้วนสมบูรณ์เนี่ย กินได้ทุกอย่าง
จิ้มเหรอ
ชิมเลย
จิ้มเหรอ
ชิมเลย
จิ้ม
จิ้ม
ซิมซิมซิม
ต้องวางก่อนปอเลย
บ่เมาแล้วแต่ว่าต้องการปิดบ้านเลย
ไปในกองหาละ
พอเดี๋ยวใส่พริกเนี่ยเราจะเอาพริกนี่ก่อนนะอย่างนั้นพอแล้วเนาะ
แซ่บแหละ
แซ่บ
พอดีครับ
พอดีเนาะ
แซ่บ
พอดีแล้วเนาะ
แซ่บ
พอใส่
ซ่าซีน
พริกขนาดนั้น
นี่ขั้นกันอย่างซิมซ่าเลยเนี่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 ยโอ้โห คนเก่งนี่เนี่ยโอ้โหซิมเลย ทีนี้ซ่ากับเฮ็ดแล้วเราอันนี้ก็คือ
กินแต่อัน
ต้มอ้อม อันนี้คือส้าจิ้นแล้วก็ ส้ามะปีอันนั้นหยำมะกัวผูค่อยมาทันกินเดือค่อยเลี้ยวมาพอจิหมดแล้วทุกอย่าง
แล้วหมดแล้วแซ่บ
มะกัวผูเอาละหนังมดเผ็ด
หินขั้วคนเดียวเหรอ
อันนี้มักมะเผ็ดอันนี้นะคนงาม
พ่อจ้าง
คนงามมะเผ็ด
จ้างหรอ
เอาไปคั่วบ้านได้ก่อนเนี่ย
เออไม่ได้เลย
ได้
ได้เลย
คั่วเสียวล้างเอาเนาะ
ว่าเลยพ่อบ้าน
ก็กินกันแบบนี้แหละบ่ได้ห้างบ่ได้ห้าบ่ได้เป็นผ่าอย่างแหละ อันนั้นแล้วเราก็ตักวางตักวางกินกันไปอันนี้แหละ
เมื่อวานนี่นะไอ้ห้อยหลับก่อน
นี่เนาะนี่
ไม่ใช่อะไรอ่ะ
มันก็ค่อยคนนะแล้วแต่
เนี่ยสัก
ทยอยเอาเนาะ
ต้องจังจุ่มประมาณ
กินแล้วเนาะ
บอกแล้ว
มา มา
ว่าจะมา แกมีงาน
เออ จังนี่หรอ
มีเบอร์มันเนี่ย มันก็ว่าจะมาอยู่ ซ้ำงานก่อน
เรื่องของขอเบอร์มาไหน
เออ อันนั้นนั่นดีแม่ บ่มีแล้ว เบอร์อีพ่อเขาก็บ่มี เบอร์บุญจันทร์เขาก็บ่มี
บ่มีแหละ มีแต่โทร เคยโทรหามาละ
กินแม่
ส้าผี ส้าผี ตัวก็กิน
กำมันใหญ่ บ่กล้าโชว์ หมดจัดการ
เฮานี่กำน้อยกะ นี่เต็มเต็ม เอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะ
กลางเนาะปี
เอาเน้นจิ๊นนักๆ
ใส่เผ็ดแหมน้อย ใส่ส้มแหมน้อย
เอาหลายๆ เป็นเมียปากกว้างได้เสียจื้อหมด
ปากกว้าง
ผัว ฉายาปากกว้าง
ว่าไง
เออ
ต้องเป็นแม่มด
กินเผื่อผัว ปากกว้างบ่ปากหมาแหม
หมานี่ มีอยู่แล้ว
นางจิตนี่อีกินแต่ละคำนะ อาย ประเทศคำใหญ่
อันนี้ใส่ลาบก่อนนี่